Audio Jungle.
กระต่ายมันกินอิ่มแล้วลูก
นี่ ยังไม่มี ยังไม่มี
Audio Jungle.
ยังไม่มี ยังไม่มี
กลัวเหรอ กลัววิ่งหนีเข้าไปในกรงกระต่ายอีกแล้ว สวัสดีครับ เพื่อนๆ
วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์
วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์ที่
ไป สวนสัตว์
บ้านน้ำเลนคาเฟ่ครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะ
ไปจังหวัดจังก็แล้วก็มีสัตว์ด้วย
มีสัตว์อะไรบ้างครับ
มีวัวมีวัวนมอ่ะ
มีวัวนมแล้วมีอะไรอีก มีวัว
แพะ
มีแพะครับ เดี๋ยวเรา
ก็มีกระต่ายด้วยอ่ะ
มีกระต่ายด้วยแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีกระต่ายอยู่ในกรงใหญ่ด้วย
ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย go
ก็ได้
โอ้ยเห็นไหมสัตว์มาหาพี่วานเต็มเลย มันน่ารักไหมลูก ตัวเล็กมันน่ารักไหม
แม่ แม่ตัวทำไมอ่ะ
ครับ ตัวนั้นมันคือตัวอะไร
แพะ
แพะเหรอ เราจะไปเลี้ยงมันเลยไหม
ยาวเลยใช่ไหม
ให้ ตัว
อ๋อ เปิดประตู
ตัวนั้นน่ะ
มันจะกล้าเข้าไปเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อเข้าไปก่อนละกัน
ให้พ่อต้อนไปทางนู้นก่อนแล้วไม่มาตามเข้าไปอะ มันออกข้างนอกไหมคะ ไปเลย
เดี๋ยวนะ
ไปลูกเพื่อนไม่ได้เอาอาหารมาอาหารอยู่ตรงนู้นเอ้ามันจะออกไหมคะ มันชนเหรอ
มันชนนะ
เฮ้ยมันชนพี่วานเหรอ
หนูหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกนู่นมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเร็ว
พ่อคะว่าหนูกลัวมันชนมันนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันชนหนูว่าหนูกลัว
ไปเข้ากรงกระต่ายเร็ว
เร็วมามาเร็วมา
ตาย
เออ ไปมันไปลูก
เฮ้ยไปกัน กลัวเลย
เร็วไปกรงกระต่ายกันแล้ว
ไปกันเลย เฮ้ยแม่เห็นเจ้าหนูยักษ์กว่านั้นไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่หรอหนูยักษ์อยู่ในกรงนี่ไง เอามานอนหันหลังมันไม่เห็นหน้าเลยลูก มันอิ่มแล้วเนี่ย
หนูอะไร
ตัวนี้
นะ
นู่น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 ย่าอยู่นู่นนู่น
ไปแม่พาเข้าไปเข้ากรงกระต่ายก่อนเร็ว
เร็วเร็วหนีไปเข้ากรงกระต่ายเร็ว ไปวิ่งเร็ว แล้วน้องอ่ะน้องอ่ะ
แต่แบบนี้
เอาหนูยักษ์มาแล้วเนี่ย หนูยักษ์เหรอ
แม่เห็นของมันไหมอ่ะ
เฮ้ยมันอือไว้ในน้ำเต็มเลยอ่ะ
เข้ากรงกระต่ายกันกันเลย
เร็วเร็วเร็วหลามมาเร็วลูก
เร็วเร็ว
เฮ้ย
จะไปหาพ่อไปหาพ่อที่ไม่มี
ดูสัตว์เดินตาม สัตว์เดินตามพ่อเต็มเลย
เลย
เฮ้ย เร็วเร็วเร็วหนีไปเข้ากรงเหรอ
แม่เห็นเป็ดไหมอ่ะ
อ๋อเห็นเป็ดครับเป็ดอยู่ทางนี้ เร็วเร็ว
เป็ด
อ๋อ เร็วเร็วเร็วเข้าไปแอบในกรงกระต่ายก่อนเร็ว
โอ้
โอ้ตัวเล็กๆน่ารักนะ อ๋ออ๋อ อ๋อมาส่งน้องเหรอลูก
ถ้าหนูตกใจเลย
กระต่ายก็ตกใจเลย
ส่งน้องเข้ากรงเหรอลูก
ปิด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 
อุ้ย
ไอ
ปิด
้
ให้หมากินไหม
ให้กระต่ายกิน
กระต่ายกินแครอทไง
มาอยู่ใน
เอานี่มานี่มาไม่นี่แม่แกะให้ ครับ
อยู่ในเล่ เฮ้ยไอ้ตัวน้องขอด้วย
เอ้ยกระต่ายตัวนี้มันน่ารักไหม
อ้าวไปไหน
อ๋อฉลาม ฉลามให้น้องเยอะเลยเหรอ ฉลามเอามาหมดเลยเหรอลูกแล้วพี่ว่า
ฉลามเอาไปหมดเลยลูกฉลามแบ่งให้วิวานเอาที่น้องนู่นกินตัวเดียวหมดเลยน้องให้ตัวเดียวหมดเลย
<laughs> น้องเอามากองเลยพี่วานมีไหมเนี่ยกระปุกไหนดูนี่หมดยัง
นู่นไง ก็หยิบตรงกองนู่นไงลูก
อ๋อหมดแล้ว
เอาไปใหม่เลยเอา
อ๋อฉลามเลี้ยงหมดแล้วเหรอลูกฉลามมากระต่าย
นู่นไงเอานู่นเอากระต่ายอัน
เอาเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
เอาไปเลี้ยงตัวอื่นมั่ง
ฉลามแบ่งให้ตัวอื่นกินบ้างสิลูก
เอาเลี้ยงลูกแพะไหมลูกลูกแพะอยู่นู่นสองตัวเห็นไหมลูกแพะไม่กินหญ้าลูกแพะจะกินแครอทเปล่า
แบ่งให้นู่นให้แพะตัวนั้นนี่ตัวนั้นมันมาหาน้องแล้วเนี่ย มาหาฉลามแล้วเนี่ยเนี่ยเอาให้ฉลามฉลามเอาให้น้องกินหน่อย อ๋อย ตัวนี้ที่มันวิ่งชนหนูเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้ยมันกินยังจักจักจับจับจับเลยนะ จับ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 เลยนะ มันอร่อยไหมมันหวานไหม มันหวานไหม มันหวานไหม อ้าวสัตว์มันไปหมดแล้วเหรอลูก
หมดแล้วครับมันไม่เห็นมีหญ้ามันไปหมดแล้วครับ
อ๋อ
เอา
เฮ้ย
ขยะมาให้หนู
เอ้ยฉลามระวังมันกัดนิ้วไอ้นี่นิ้วนะลูกหนูให้แล้วปล่อยทำไมฉลามยังไม่หมดแครอทฉลามยังไม่หมดอีก <laughs> ฉลามไปแอบไว้ตรงไหน
อ้ำ
อ้ามเลยเหรอ
เลยอะ
ขยะได้แหละ
ให้กระต่ายอ้ามเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่กระต่ายดิแพะเหรอ ตัวนี้มันยังกินอยู่นะ
ตัวเล็กน่ารักเลยเห็นไหมแพะตัวเล็กมันน่ารักเลยไหม
นี่ไงเจ้าตัวเล็กยิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย
อ๋อ
อุ้ยเก้าอี้ก็รูปเขาน่ารักนะเนี่ยเก้าอี้เป็นรูปสัตว์ทั้งนั้นเลยแล้วก็กระต่ายมันนอนแอบอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอะลูกดูสิมันไม่ยอมออกไปข้างนอกเลย
แม่นี่ อีเสือเลยอ่ะ
ครับโต๊ะลูกเสือเหรอ อ๋อนั่งรอก่อนนะ นั่งรอก่อนเดี๋ยวพ่อไปซื้อแครอทมานะพ่อแครอทมาหรือยัง
อย่างเลย
เอ้ย
เอามาแล้วมาแล้ว
เอ้ยใช่ไหม
พ่อวิ่งมาเลยอ่ะ
พ่อวิ่งเอาแครอทมาแล้ว
แล้วไปพ่อวิ่งอ่ะ
อ้าวเอาไว้พี่วานไงครับ
เอ้ย
มาแกะ
อุ้ยตาย
แม่ลงมาข้างล่างพี่วานลงมาข้างล่าง
อันนี้แบ่งให้น้องไว้
เอา
เอ้ยฉลามจะเปิดหรอกเดี๋ยวมันเข้ามาอ่ะฉลามเอาดิ
ฉลามจะให้ตัวไหนให้ตัวไหน
มันมาแล้วมันมากินนะ
พี่วานครับพี่วาน
นี่ไง
ส่งให้ดีๆพี่วานกล้ายื่นให้มันเปล่า กล้ายื่นให้กระต่ายตัวเล็กเปล่า
นี่ฉลามเลี้ยงตัวนี้หน่อย
มาทอง
ไปนู่นแล้ว
ตัวนี้รออยู่นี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 ่ให้ตัวนี้ก็ได้ตัวเนี้ยให้ตัวนี้ไหม ให้ตัวนี้ไหม ให้ตัวนี้ไหมเอาให้ตัวเล็กอุ้ยอุ้ยมันชน
อ๋อมันโดนดันมันโดน เอาเขาดันเลยนะเอาแพะลองงั้นนะ วิ่งเดียวเลย เอา
ต้องกันไว้ไม่งั้นไม่ต้องกันไว้ไม่งั้นมันทนนะ อ๋อน้องตัวใหญ่แย่งน้องตัวเล็กหมดเลย
ฉลาม ต้องแย่งแย่ง
เอ้าฉลามหมดแล้วเหรอลูก
มันดูดวุบไปเลยครับ
เอาให้น้องตัวนี้หน่อย
อุ้ยลูกหัวได้ไหม แมงวันเต็มเลย
โอ้ฉลาม ฉลามทีละอันลูกฉลามทีละอันนะ ฉลามให้ตัวไหนหนูจะให้ตัวไหน ตัวให้กระต่ายเหรอกระต่ายตัวนี้มันกินเยอะนี่ให้แพะไหม
นี่ตัวนี้ฉลาม
นี่ฉลามให้น้องตัวนี้แล้วให้น้องตัวเล็กนี่ นี่น้องตัวเล็กอยู่นี่
นี่ตัวนี้แอบอยู่นู้น ให้ทีละอันดิ
อ้าว โอ้ยกินใหญ่เลยโอ้มันมายันใหญ่แล้วตัวใหญ่มาอีกแล้ว
ใจเย็นๆนะ
อ๋อตัวใหญ่มาแย่งเหรอลูก
หมดแล้วไม่มีแล้วแครอทหมดแล้ว
เข้าไป
โอ้ยหมาก็มาอีกเหรอ อ๋อ มันหมดแล้วนะ
แล้วทำไมตกกับพื้นทำไมไม่เก็บกินนะฮะไม่เอาอะ ม้าไม่กินนะเป็นไง
ม้าไม่กินถุงหรอกลูกนี่น้องม้า ม้ากอกกอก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 ม้ามันดมนะ ม้ามันดมหนูนะโอ้ยมันดมแม่แล้วโอ้ย ให้กินไหม กินไหม เฮ้ยกลัวไหมกลัวไหม
หมดแล้ว เอาไว้
แพะแพะ มามามา
หมดแล้ว
แพะแพะ
ไม่มีแล้ว เหลือแต่หญ้าแล้วหรอก เลี้ยงกันหมดแล้ว
อย่าเอานิ้วแหย่ลงไปมันจะงับนิ้วนึกว่าเป็นแครอทหรือเปล่า
หญ้าก็ไม่กินอ่ะหญ้ามันกินไง
หญ้ามันไม่หวานลูกสัตว์มันชอบกินแครอทใช่ไหม
มัน
ใช่ไหม
ไม่กินหญ้าทำไง
หลามตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร แพะ แพะเหรอใช่แพะไหม
แอะ โจ
คือยอดฮีโร่นะ
ออกไปดูสัตว์ข้างนอกไหม
อุ้ย
หนูว่าเป็นเสียงสุด
<laughs>
มันไม่ใช่เสียงตดนะ
ไปแล้วสัตว์ไปแล้วลูก
โบบี
พี่ว่านออกไปดูสัตว์ข้างนอกกันไหมมัน
หมดแล้ว
วันกล้าออกไปไหม กล้าออกไปดูสัตว์ข้างนอกไหม ไปดิ เฮ้ยหมามันมาใกล้ๆแล้ว เฮ้ย ไปดิออกไปดูดิปะเปิดตัวออกไปปะ
ป้ามาใกล้ตัวหี
ป้าเปิด
ตัวพี่
ประตูออกไปดิ
หนู
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยแพะเหรอ อ๋อแพะตัวเล็ก ตัวเล็กน่ารักจังเลย เฮ้ยดูสิ ดูน้องตัวเล็กสิน่ารักจังเลย เฮ้ยตัวเล็กๆจ๊ะเอ๋สวัสดีครับ วันนี้พี่ปาวานกับน้องฉลามมาดูสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักเต็มไปหมดเลยแต่พี่ฉลามกับปาวาน กลัวสัตว์หรือเปล่าพี่วานกลัวหรือเปล่าลูก
โอ้
เอ้ย
ตัวนั้นไม่มีอะไรตัวนั้นไม่มีอะไรกลัวหนู
<laughs> ทำไมไม่ดูตัวที่อยู่ข้างนอกไปอยู่ตัวที่อยู่ข้างในอะลูกแล้วมันจะมอง ตะโกนเรียกเลยเหรอ พี่
โอ้ยมาหาแมว
เอ้ยเอ้ยตัวสัตว์ตัวเล็ก เฮ้ยมาหาพี่วานแล้ว น่ารักไหม แกะตัวเล็กมันน่ารักอย่าตีเขานะลูกฉลามจับเบาๆนะ
ไม่ให้รู้ป่ะ
เขาไม่ให้ลูกเขากลัว
แม่ ครับ
ร้องหาแม่แล้ว แพ้ร้องหาแม่แล้ว
พ่อ
ร้องเหรอ
แม่
แบะ มันร้องแบะเหรอ
แม่ เห็นในกรงข้างบนตรงนั้นไหมตรงนั้นมีกระต่ายด้วยอ่ะ
อ๋อมีกระต่ายอยู่ข้างบนเหรอลูก อ๋ออันนั้นมีกระต่ายอยู่ในกรงอยู่ข้างในนะ
ใช่ตรงนั้นไหมอ่ะ
จริงด้วยครับ
พ่อก็เห็นตรงนั้นแล้วไหมอ่ะ
อ๋อนั่นมันเป็นแม่ลูกกันใช่ไหม
ใช่แม่กับลูกแหละ แต่พวกนี้ไม่อยู่
อ๋อ
เฮ้ยแม่
แม่
ครับ
พวกนี้เขาโซนอ่ะแต่พวกนี้ไม่โซนอ่ะ
ก็ตัวเไงเขาไม่ชนหรอกเขากลัวเราด้วยเห็นไหมเขาเดินหนีเราตัวเล็กๆก็จะชน นู่นเป็ด
กลัวเหรอลูกไม่ต้องกลัวหรอกครับเขาไม่ทำอะไรหรอกลูกเขานึกว่าฉลามมีอาหารเขาเดินมาหาไง
เอามาทำอะไรล่ะเอามาพี่วัน
นี่ม้าแคะนะคะมีม้าแคะด้วยนะม้ามันกำลังหาหญ้ากินเล็มหญ้ากินแต่ว่าดูไม่มีหญ้าเลยอ๋อแม่ไม่ได้ ม้าเดินตามแม่แล้วม้าเดินตามแม่แล้ว
กระต่ายมันกินอิ่มแล้วลูก
นี่ ยังไม่มี ดูดิยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
กลัวเหรอกลัววิ่งหนีเข้าไปในกรงกระต่ายอีกแล้ว พี่วาน
แพะมันชนนะตัวนี้มันชนใช่ไหม
ไหนพี่วานบอกว่าพี่วานไม่กลัวไงพี่วานเข้าหนีเข้ามาในกรงกระต่ายอีกแล้วนะ
ตายฉลามเข้าไปลูก
จะดูยากเลยอ่ะ
โอ้ยเขาเลียหินใหญ่เลยเห็นไหมฉลาม
ขายหนูดูจมูกได้ไหม
ได้เลยครับ
พี่วาน
จมูก
พี่วาน พี่วานตัวอะไรอ่ะ
นี่ฉลามก็ดูตัวใกล้ๆสินี่ลูก
ฉลามนี่เห็นตัวนี้ไหมตัวนี้อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
เนี่ย ไม่ต้องกลัวตัวนี้ไม่ต้องกลัวหรอกไว้พอกันไว้
แค่กลัวตัวนั้นน่ะ
นั่นแหละไม่ต้องกลัวแพ้เดี๋ยวพ่อกันให้
เฮ้ย ฉลามจะจุ๊บเหรอ ฉลาม ฉลามดูตัวนี้ฉลามดูตัวนี้ไปดูกับตัวไกลๆทำไมเราลูก มันจะว้ายมันจะจุ๊บมันเหรอเดี๋ยวมันจุ๊บจริงๆเหรอ มันกล้าจุ๊บมันเหรอลูก ไม่ได้นะไม่ได้นะครับดูเฉยๆนะลูก พี่วานยื่นแครอทไปหรือเปล่าเนี่ยนี่ใช่แครอทไหมยื่นไปดิ ใช่แครอทไหม เว้ย ไม่ได้นะลูกเด็กๆห้ามเอามือแหย่เข้าไปในกรงสัตว์นะครับเดี๋ยวสัตว์ไม่รู้แล้วเขางับนิ้วเอานะ พ่อฉลามจะจุ๊บหนู
หนูยักษ์
หนูยักษ์ หนูยักษ์ เอ้ยไม่ได้นะลูกห้ามจิ้มนะ แล้ววัวมันจะ
ว่าไง
ค่ะ
ขอออกหน่อยครับขอออกหน่อยครับ
ถ้าเราจะไปเลี้ยงสัตว์ตรงอื่นเลยค่ะบ้า
ครับครับ
นอกจากเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับที่บ้านน้ำเลนนะยังมีสวนน้ำเล็กขนาดเล็กเนาะให้เด็กๆไว้เล่นน้ำนะครับ มีสไลเดอร์นะครับแล้วก็มีเรือถีบด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายบรรยากาศไว้ให้ดูนะครับ อ๋อ มีเด็กๆเล่นน้ำอยู่ด้วยนะครับท่าทางน่าสนุกมากเลยแล้วก็มีเรือถีบด้วยนะเขาถีบเรือเป็นเรือเป็ดนะครับ น่าสนุกมากๆเลยครับน้องๆอากาศก็ดีนะครับร่มรื่นมากเลย เป็ดเป็ดมีเป็ด วันนี้ พี่ปาวานกับน้องฉลามเป็นไงครับเราดูสัตว์กันมาแล้วใช่ไหมสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็น
บ๊ายบาย
เฮ้ย bye bye แล้วเหรอยังไม่ได้ลาเลยลูกพี่วานสนุกไหมครับวันนี้ที่วานไปดูสัตว์มา
สนุกกาบ้า
อ๋อทำไมหนูเศร้าอย่างนั้นน่ะ สนุกทำไมหนูเศร้าอ่ะลูกเพราะว่าหนูยังไม่อยากกลับบ้านเลยใช่ไหมมันสนุกจนพี่วานไม่อยากกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
หนูชอบดูหนูชอบดูนกแก้ว
ครับเอาไว้วันหลังเรามากันใหม่นะครับ
แต่นกแก้วอิ่มแล้วอ่ะ
เนาะ ครับเพราะว่าวันนี้นกแก้วมันอิ่มแล้วนะเราเลยไม่ได้ไปเลี้ยงนกแก้วกันเลยไว้วันหลังเรามากันใหม่นะครับ วันนี้พี่ประวานกับน้องฉลามลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนสิครับ
ไปครับบ๊ายบา
สวัสดีครับฉลามสวัสดีครับด้วยสิลูกสวัสดีคร
ย ใจัเย็นใจเย็น
บ ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพี่ประวานและน้องฉลามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย